กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ สวัสดี EP ที่ 129 ประจำเช้าวันอังคารที่ 11 เดือนกุมภาพันธ์ พศ 2568 ค่ะ วันนี้น้องสุภามีพระเครื่องพระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาฝากพี่ๆ1ชุดนะคะ 1 ชุดมี 20 รายการแบ่งปันพี่ๆที่ 300 บาทค่ะ1องค์ 300 บาท 2 องค์ 500 บาทนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจสามารถโทรหรือว่าทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ 084 ค่ะ 7211933 นะคะ ย้ำเบอร์อีกทีนะคะพี่ๆ 084 ค่ะ 7211933 นะคะ น้องสุภามีบริการส่งฟรีแล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ก่อนรับชมคลิปฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสุภาด้วยนะคะ วันนี้เรามาเริ่มรายการที่1กันเลยนะคะ รายการที่1จะเป็นหลวงพ่อผางนะคะ ไม่ยากซูมก่อนนะคะพี่ๆหลวงพ่อผางวัดอุดมคงคาคีรีเขตนะคะ มาในเลี่ยมกรอบเงินพร้อมใช้งานค่ะพี่ๆปี 2512 นะคะ หลวงพ่อผางรายการที่1ค่ะ ต่อไปรายการที่2ค่ะ รายการที่2เป็นหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะคะ ปู่หลิววัดไร่แตงทองค่ะพี่ๆค่ะรายการที่2นะคะ ต่อไปรายการที่3ค่ะ รายการที่3เป็นหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ ปี 2466 ค่ะพี่ๆค่ะ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ รายการที่3ค่ะ300 บาทเช่นกันค่ะ รายการต่อไปรายการที่4ค่ะ รายการที่4เป็นพ่อท่านคล้ายวัดสวนขันนะคะ พ่อท่านคล้ายวัดสวนขันค่ะ รายการที่4ค่ะพี่ๆค่ะ ต่อไปรายการที่5ค่ะ รายการที่5เป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ จอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานค่ะ รายการที่5ค่ะพี่ๆค่ะ ต่อไปรายการที่6ค่ะ รายการที่6เป็นเหรียญเปิดโลกหลวงปู่ทวดหลวงปู่ดู่วัดสแกนะคะ เหรียญเปิดโลกหลวงปู่ทวดหลวงปู่ดู่วัดสแกค่ะพี่ๆค่ะ ปี2532นะคะ รายการที่6ค่ะ เหรียญเปิดโลกหลวงปู่ทวดนะคะ ต่อไปรายการที่7ค่ะ รายการที่7เป็นหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะคะ หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมค่ะ รายการที่7ค่ะพี่ๆค่ะ ต่อไปรายการที่8ค่ะ รายการที่8เป็นหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงค่ะ รายการที่8ปี2517ค่ะพี่ๆค่ะ ต่อไปรายการที่9ค่ะ รายการที่9เป็นเสมาหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระนะคะ เป็นเนื้อกไหล่เงินนะคะพี่ๆค่ะ เสมาหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระปี2528ค่ะ300 บาทเช่นกันค่ะ รายการต่อไปรายการที่9โทษทีค่ะ รายการที่10ค่ะ รายการที่10เป็นหลวงพ่อจั่นวัดบางมอนนะคะ หลวงพ่อจั่นวัดบางมอนค่ะ รายการที่10นะคะ มาในเลี่ยมกรอบเงินพร้อมใช้งานค่ะพี่ๆ หลวงพ่อจั่นวัดบางมอนนะคะ รายการที่10ค่ะ ต่อไปรายการที่11ค่ะ11เป็นเขี้ยวเสือไฟหลวงพ่อนกวัดสังกะสีนะคะ เขี้ยวเสือไฟหลวงพ่อนกวัดสังกะสีค่ะ รายการที่11นะคะพี่ๆค่ะ300 บาทเช่นกันค่ะ รายการต่อไปรายการที่12ค่ะ12เป็น หลวงพ่อโสธรนะคะ หลวงพ่อโสธรรายการที่12ค่ะพี่ๆค่ะ 300 บาทเช่นกันค่ะรายการต่อไปรายการที่13ค่ะ13เป็นหลวงพ่อรวยไหว้ข้างนะคะ หลวงพ่อรวยไหว้ข้างค่ะรายการที่13นะคะพี่ๆค่ะ ต่อไปรายการที่14ค่ะ14เป็นพระรอดลำพูนนะคะ พระรอดลำพูนค่ะรายการที่14ค่ะพี่ๆค่ะ300 บาทเช่นกันค่ะรายการต่อไปรายการที่15ค่ะ15เป็นหลวงปู่ทวดบัวข้างนะคะ หลวงปู่ทวดบัวข้างค่ะรายการที่15ค่ะพี่ๆค่ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้เลยนะคะ300 บาทเช่นกันค่ะรายการต่อไปรายการที่16ค่ะ16เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานค่ะรายการที่16ค่ะพี่ๆค่ะ ต่อไปรายการที่17ค่ะ17เป็นสมเด็จเก่านะคะ เนื้อหาเก่าสวยค่ะพี่ขา300 บาทเช่นกันค่ะรายการต่อไปรายการที่18ค่ะ18เป็นพระนางพญานะคะ พระนางพญาค่ะรายการที่18ค่ะพี่ๆค่ะ300 บาทเช่นกันค่ะรายการต่อไปรายการที่19ค่ะ19เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะคะ พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะคะรายการที่19ค่ะพี่ๆค่ะ300 บาทเช่นกันค่ะรายการต่อไปรายการที่20ค่ะ20เป็นหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามค่ะพี่ๆค่ะรายการที่20นะคะ มาในเลี่ยมกรอบเงินพร้อมใช้งานค่ะพี่ๆ 300 บาทเช่นกันค่ะ ครบแล้วทั้ง 20 รายการนะคะพี่ๆ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจสามารถโทรหรือว่าทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ 084 ค่ะ 7211933 นะคะ ย้ำเบอร์อีกทีนะคะพี่ๆ 084 ค่ะ 7211933 นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ